ยิงได้นะ
ผมยิงกำแพงเหรอยิงลูก
กำแพงมันพังไหมอ่ะมีสองชั้นนะ
เอาลูกก็ได้
ตัวบ้านมันพังปะเวล3เอง
พังได้นะ
มันเป็นหัวเล็กอะมันจะพัง
เป็นหัวเล็กมันยิงไม่เข้าครับหัวเล็ก
ก็หัวใหญ่มาก
ใช่
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ถ้าหัวเล็กยิงลูกก่อนเลยถ้าหัวเล็กยิงลูก
สูงอีกสูงอีกนิดนึงรู้มันเลเวล3
หัวเล็กยิงคนฮะหัวเล็กยิงคน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
สูงอีกนิดได้ไหม
ซีโร่ซีโร่เอ้ยเลดควีนมาเอาที่ผมมาเอาที่ผมเดี๋ยวผมขับรถมาอีกคันนึงเอาพีมา
เป็นไรตายอ่ะ
ต้นไม้อ่ะเห็นไหมเห็นศพผมไหม เอาของในนั้นเลยมีเสื้อเกราะมีระเบิด EMP อ่ะปาเข้าไปด้านในได้เลย
เป็นไรตายอ่ะ
เหยียบระเบิดเหยียบระเบิดเมื่อกี้
ผมมีเข็มนะ
มีใครอยู่แถวเตียงไหม กล่องมันโผล่
กล้ากลับไป
นี่กลับมาเดี๋ยวเอารถไปอีกคันนึง
รถแตก
ลูกแตกโอเคสวยครับ
แตกเหรอผมเห็นไม่แตก
ยังนะผมยังมองเห็นไม่แตก ใครปา EMP
อะไร
มีคนปา EMP
อ๋อมันเรา
โดนบ้านมันนะมีคนปาโดนบ้านมัน
ใช่ไงก็ดับรถมันไง ไม่เอารถออกมาถ่ายไงรถอยู่ไหนบ้างอ่ะรถ
แสดงว่าบ้านมันระเบิดก็ไม่ทำงานแหละถ้าโดนไปอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ครับ
ระเบิดไม่ใช่แบตเตอรี่
ตอนนี้เราต้องเอาลูกหัวใหญ่มายิงไม่งั้นยิงไม่แตกเนี่ย
เอาหัวใหญ่มาหรือแบบมันได้เลยเนี่ยมันไม่ยิงโตกัดสักทีเลย
เราทำลายประตูไหมถ้าเอาหัวใหญ่มา เรายิงกำแพง
ทำลายกำแพงก็ได้ครับผมเอา TNT ไป
สูงไป
หนามได้ไหมครับมันยิงลูกหนามเข้าป่ะหัวเล็กอะ
ยิงลูกหนามก็ได้หัวเล็กอ่ะ
เข้า
ผมยิงหมดแล้ว
เรียบร้อย โคบอย่างเดียว
เฮ้ยมันไม่อยู่บ้านเหรอ
ใช่ไปบ้านเอาไปกี่กระเป๋าเอาไปสองนะ
สองเลยครับผมเซ็ตให้ละ
เฮ้ยแอดมินป่ะเดี๋ยวนะ
ไหน
มาทำไมวะเนี่ย
กันบ้านหรือเปล่าแอดมินมา
ทางหัวมันปะต่อเลยครับต่อเลย
เราได้ด้วย
แล้วมันไปยิงซีเอ็นได้ไงมีคนอื่นไม่ใช่เหรอ
ก็ยิงได้ <laughs> ยิงได้ไม่ใช่เหรอ
เราไม่เห็นโปรเทคเราไม่ผิดเราบอกเราไม่เห็น
เนี่ยดูประกันว่าแล้วเห็นมีชื่อหมดเลย
ต่อครับ ช่างมัน
ว่า
สังเกตการ
มันจะว่าไง
แอดมันดูเนี่ย บอกว่าโดนอีกแล้ว
มีเสียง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 
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
มีเสียง
โอเค
ลุก
หาอยู่
ลุกไหน
ยิงเล่นกับมันก่อน
อยู่ชั้นสอง วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่ง
ไม่โผล่ไม่โผล่
ไม่โผล่ไม่โผล่
อย่า
คุณเล่นระเบิดเต็มเลย
เดี๋ยวมันรู้จุดนะ
ไหนระเบิดตรงไหน
หลังต้นไม้อ่ะมันวางไว้หลังต้นไม้เต็มเลย
อ้าวแล้วเมื่อกี้เพื่อนไปเหยียบเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย
เนี่ยตรงผมลูกนึงอ่ะตรงนี้เลย
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
เออยิงทิ้งเลยคุณ
ยิงไม่ได้
รอแป๊บรอแป๊บ
แต่ว่าระเบิดผมไม่เห็นว่ะ
มีกระเป๋าเล็กไหมอ่ะเอากระเป๋าเล็กไป
บนรูปอ่ะวิ่งอยู่รูปสูงสุด
ไม่ขึ้นว่ะแต่ว่า
มันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้น
รูปสูงสุด
สูงสุดครับสูงสุดรูปสูงสุด
ไม่โผล่นะฝั่งผมไม่เห็น
ฝั่งผมก็ไม่เห็น
ฝั่งผมมีฝั่งผมมีแต่มันลงไปคืนแล้ว
อังกอร์เห็นเท้าหรือว่าไง
ไม่เห็นตะกี้เห็นตัวมัน
อ๋อ
แฟบๆขึ้นมา
ลูก RPG ลูกเดียวก็แตกแล้วมั้งเนี่ยเท่าสาม
เออใช่ใช่เนี่ยผมว่ายิงได้นะ
เพื่อนยิงเพื่อนยิง
เรายิงเรายิงเรายิง
มันโผล่หัวมันโผล่หัวพี่
เรายิงเรายิงเรายิง
ยิงกดมันไว้ยิงกดมันไว้ผมไปละ
อย่ามันออกมาส่องอย่ามันออกส่อง
ใครอยู่บ้านบ้างอ่ะฝากปิดประตูหน่อยเลย
เราไขได้เลยนะเนี่ย
ชอบเปรี้ยวดีนะ
ฝากปิดประตูหน่อยแล้วเนาะ
เออมันชอบเปรี้ยวดีนักอย่างนี้ต้องโดนจะบ้าง
เผื่อด้านในต้องไข
เอามาแล้ว
หลุด
นี่ใครมาปิดประตูให้ได้บ้างอ่ะ
มึงลงไปดิสล่าง
ลุกบนสองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยทำไมโดนวะ
แตกแตกแตกตายไมกี้
ไป
สวยสวยสวย
ฮะตัวเดียวผมเลยไมกี้อ่ะ
โอเคโอเคโอเคปืนมันอยู่ข้างบน
ใครยิงปืนไอ้นี่วะเลเซอร์เทเซอร์อะ
ไม่นะ
เราได้ไหม
ยิงนะ
ฝั่งเราได้แหละ
AKM ไงแบบไอโอแมนโอแมน
โอ๊ยเฮ้ยผมโดนว่ะ
เฮ้ยมันยิงออกจากไอตัวบ้าน
ไม่ใช่ในลุกหน้าเลยลุกหน้าเลยลุกหน้า
ขวาลุกขวาลุกขวา
โคบไว้โคบไว้โคบไว้
กำลังไปผมกำลังไปฝ่านี่เลยนะ
มีคนปิดประตูบ้านยังอ่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเค
เคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์
โอเคแม่งผมลงแถวๆเดิมด้วย
บนลุกสุด
ครบไว้ครบไว้
สวยครับสวยเดี๋ยวมันทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้
พีจีกำลังไปเสิร์ฟครับ
มาเถอะครับ
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันไส้มันแล้วเวนแม่งกูสาจะเอาเสี้ยนหนามบอกให้
พี่ไบ
ใครยิงใครยิง
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
มัน
VIP ที่เติมตอนนั้นทั้งหมดแล้วเหรอครับ
เติมมา
อะไรอ่ะ
ไปยิงบนลูกหน่อยลูกสูงสุดอ่ะ
เออลุกสูงสุดมัน
ไม่เห็นว่ะมุมกู
ตัวมันว้าวพี่
มัน
เอาพี่
แตกแตกแตกรถ
ตาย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 
สวยสวยสวย
แต่ผมก็จะตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมทิ้งปืนอ่ะ
ที่เลดควีนมีฟินิกเตีย
ตายตายหลอดเมื่อกี้
ใครจะตายที่เลดควีนมีฟินิกเตีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเตียงเกิดมีเตียงเกิดใหม่ดีกว่า reset
ถ้ามีเตียงเกิดได้เลย
โอเค
ผมขับฝ่านี่ไปเลยนะไอเนี่ย
รังสี
ฝ่ารังสีไปเลย
ได้ใช้แล้ว
เฮ้ย
ซีโร่เดี๋ยว RPG ไปยิงหน่อยนะ
ตายอ่ะ
ใครตายอีก
จะต้องทำลายอันนี้ก่อนรดน้ำ
ทำลายได้เลยเอา RPG มาได้เดี๋ยวยิงไปข้างหน้า เหี้ยขับช้าชิบหายเลย
โดนระเบิดทั้งนั้น
โอเคผมแตก
ในตัวผมมี Phoenix Tear
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวค่อยไป
มันลงไม่ได้หรอกครบไว้
อยู่บนสุดนะบนสุดนะบนสุดนะ
เปิดประตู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 
ประตูไหนประตูไหน
เฮ้ยมันโดดออกมามันโดดออกมาใครโดดวะไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหรอ
ลงเดี๋ยวพี่
กูล็อกประตูฝั่งล่างฝั่งชิด W ให้อยู่
บนสุด
คุณล็อกประตูไว้นะเดี๋ยวผมล็อกข้างบนให้
ได้ครับได้
ยิงผม
แตก เวียนนี่เองยิงกูแม่ง โอ้ย ผมโดนอะไรวะ
ระเบิด
บนสุดบนสุดมีตัว
โอเคผมโดนอะไรไม่รู้
เองตอนเนี้ย
มันไม่ขึ้นมายิง
มาไถมาไถไอ้เหี้ยข้างหลังตรงกำแพงตรงกำแพงตรงศพซีโร่เลยเมื่อกี้
ตายหมดไหมทางนั้น
แบงค์ตรงกำแพงแบงค์
เดี๋ยวต้องสร้างเตียงจริงว่ะไม่งั้นเสียเปรียบ
สร้างเลยสร้างเลยผมมีเตียงอยู่บ้าน
เบงกี้ตาย
แบงค์ได้ยินไหมเนี่ยแบงค์
ได้ยินได้ยินให้ผมชาร์จเลย
เรนเดอร์แมนอ่ะระวังเรนเดอร์แมนนะเรนเดอร์แมนเดินถ่าย
กันเลยโดนกันเลย โดนให้เพื่อนเลย
คนมันมีอยู่ประมาณ5-6 คนเองนะเนี่ย
ผมยังดูให้เดี๋ยวผมตอนให้เดี๋ยวผมให้ผมชาร์จให้
ไม่ต้องมาหมดไม่ต้องเสียตำแหน่งเขาอยู่นั้นเขาอยู่นั้น
คือโซนไว้โซนไว้โซนไว้อย่าเสียตำแหน่ง position ไว้ ยึด position ไว้เดี๋ยวให้เพื่อนเติมเองเพื่อน อย่าให้มันดันมา
มีกระเป๋านะ
รู้สึกว่าผมจะโดดเข้าบ้านได้วะ
อ้าว รู้บนคุณ
ที่รู้
โอ้เดี๋ยวดูก่อนเผื่อลมมันตีลมมันตีกลับ ลมมันตีกลับอ่ะ
เหี้ยมันยิง
ไถ่แล้วนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ลักกี้ตายมันไถ่แล้วนะมันไถ่
ที่ศพผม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 ตัวนึง
ไอ้เหี้ยได้ปะเนี่ยกูเอาไปกินเข้าไปเนี่ย
เข้าไม่ได้ก็
ไม่เราต้องไป
โอ้โหลมมันตีกลับว่ะ โอ้ยน่าเบื่อ
ที่ศพผมเลย
ตายดีดาแมนตายดีดาแมนตาย
อยู่หน้าผมตัวหนึ่งพี่ไป
มึงไปถ่ายด้วยเดี๋ยว
รอแป๊บผมวิ่งไป
ผมคือออกไปทางป่าที่ต้นไม้แฝดคู่อะที่มันอยู่ติดกันสองสามต้น
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้มาแล้ววิ่งมาแล้ว
ดูใน
มาแล้ววิ่งไปชาร์จน็อกแล้ว
โอเคโอเคครับ
มีของมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไถ่แล้วไถ่แล้วไถ่แล้ว
หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
ตายไม่ตาย
ตัวหน้าผมตายยังอ่ะ
ตายครับตายแล้ว
ซ้ายวิ่งข้างกำแพงอ่ะที่ตัวเปล่าอ่ะเฮ้ยใครยิงวะฝั่งนั้นอ่ะ
กู
อ๋อเป็นซ้ายใช่ไหม
เออกูล็อกฝั่งนี้อยู่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยผมอยู่
มันยิงผมมันยิงผมโดนหลอกไอ้โง่
ตายตายข้างบนตาย
มาแล้วมาแล้วให้เอาพีจีไปยิงเลยไหม
เอากอมีปืนไหม
ยิงเลยยิงเลย
มีอยู่ครับมีอยู่ผมมีปืนผมอยู่
เคลียร์ก่อน
เฮ้ยมันเก็บปืนไปแล้วเหรอ
ไปเอาที่รถอีกก๊อฟเอาด้านหน้าก็ได้เนี่ยด้านหน้าก็มีปืน
มันเก็บปืนไปแล้วเหรอตรงนี้
เอาปืนมาเลย
รถจอดอยู่ไหนวะ
มาเลยวันหลังอ่ะ
ที่หายแล้วรถจอดอยู่ไหน
ที่โล่งอ่ะที่โล่งอ่ะ
ในดิสก็อยู่ที่กำแพง
ตายซอมบี้ตาย
สวยสวยครับ
ตรงผมปืนสามกระบอกเลย
ได้เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผม
เอาไปไว้ตรงกำแพงแล้ว
มาเล่น
ซอมบี้ตายตรงนั้นอ่ะตรงใกล้ใกล้ก๊อฟอ่ะก๊อฟตัวนึงตาย
โอเคโอเค
เอ้าตรงนี้มันเก็บปืนไปแล้วเหรอ
ผมไม่เห็นนะตรงนั้น
เก็บปืนไปก่อนนะเก็บปืนไปก่อนไอ้เหี้ยเก็บปืนไปทิ้งก่อน
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยได้ไหมมาเอากระเป๋าพีสักคนนึง
ผมกลับมา
ตรงมูปิ้นมีปืนเต็มเลยนะ
ได้วางไว้วางไว้
ซีโร่อยู่ข้างกำแพงก็บอกกำแพงไททันเนี่ย
ปืนพี่แม็กจะหมด
ผมกำลังวิ่งกลับจะหมดอยู่บ้าน
ผมแม็กจะหมดเหมือนกัน
เดี๋ยวสามนัด
นั่นแหละเอาปืนที่พี่ก๊อฟไง
ตรงไฟผม
เออไปเอาปืนที่พี่ก๊อฟอ่ะ
99อ่ะ
วงไฟนี่วงไฟนี่ตรงชื่อพี่นี่
ปืนไหนปืนไหน
เอากำลังเอา
แม็กหมดแม็กหมดนั้น
ล็อกลุกไปหน่อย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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เอาไปจอดที่เลย
ปืนไหนแม็กหมดแยกนะเฮ้ยเฮ้ยรูปเล็กรูปเล็ก
รถจอดที่เดิมครับ
จอดที่เดียวกันเลยกับคัน
เราไปดักฝั่งนี้
เหี้ยเก็บของไม่ได้อีกเป็นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยออกหน้าบ้านหน้าบ้าน
ให้มันออกมา
สร้างเตียงก็เลยดีไหม
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลยผมมีเตียงอยู่บ้านเดี๋ยวผมกลับได้
ผมว่าไม่มีใครมาเห็นหรอกบ้านเขา
บ้านเราไกลอยู่ VC ก็อยู่ไกล
ตอนหลังนั่นแหละ
มันหมอบมันหมอบ
มันอยู่ตรงไหนพี่
บนรูปนะบนรูปล่างนะรูปล่างมีตัวนึงนะ
ยิงมองไปทางบ้าน
ตายตายตายหลอดไมกี้หลอดไมกี้หลอดไมกี้
สวยครับสวย
ตาย
พี่ยิงมันเจ็บ
เล็กออฟลูกเล็กลูกเล็กเพื่อน
เห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้
มีตัวหนึ่ง เฮ้ย ตายลักกี้
สวย
โอ้ผมเจ็บว่ะ ผมเจ็บว่ะ
ไม่เป็นไรทิ้งจุดไว้ทิ้งจุดไว้ มันอยู่บนรูปใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
รูปเล็กไม่มีรูปเล็กไม่มีตอนนี้
เชือกมีอีกไหม
เชือกเหรอครับ
ในกล่องกล้า
นี่ในกล่องนี้เลย
เฮีย AK ไอ้นี่
อย่าเสียตำแหน่งนะอย่าเสียนะ
เติมตำแหน่งเดิมนะ
ใช่ใช่
เชือกส้มอยู่ไหน
เติมไม่อยู่เติม
กำแพงที่ตายพี่มีกระเป๋าด้วย
ของ ลูกใหญ่ลูกสูง
ลุยผมดิลุยผมดิ นี่
เติมอยู่เติมอยู่
ไปเช็คที่ผมมีนะซีโร่เอาไหมผมไหมแล้วก็ซีโร่ยิงอ่ะพี่ เฮ้ยสองคนเลย
ยิงสองคน
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สร้างแล้วสร้างแล้วไป
บ้านมีแล้ว